ที่ผอออกมาคิดอะว่า ไอ้มองในมองกี่มุมว่าเขา ให้โลกมันไม่ได้คนเดียว และกระดาษก็พับไว้ด้วยถูกไหม
อ๋อมาแล้วนะคะค่ะ ท่าน ผู้สมัครนะคะสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่1นะคะตามเบอร์ผู้สมัครลำดับการยื่นของนายกเทศมนตรีหรือไม่หรือ
ความมั่นอกมั่นใจแค่ไหนที่เราจะคว้าชัยในครั้งนี้
ค่ะก็อย่างที่หยกเคยทำงานให้ชาวเชียงใหม่ได้เห็นนะคะ ว่าหยกลงพื้นที่มาตลอด2 ปีนะคะ แล้วก็ลงครบแล้ว100พื้นที่ในเขตเทศบาลนะคะ หยกมองว่าการเป็นพรรคอิสระค่ะ ก็คือจะทำงานเพื่อประชาชนเท่านั้นนะคะ คือยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักค่ะ ไม่ได้อยากให้ มองถึงว่าของเราเป็นสีไหนหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองใดอะนะคะ แต่ว่าอยากให้มองถึงความมุ่งมั่นตั้งใจดีกว่า ที่เราแบบอยากจะพัฒนาเมืองเชียงใหม่ของเราให้ดีขึ้นค่ะ
พูดถึง
มาดีขึ้นอีกครั้งนะคะ ให้เมืองมันน่าอยู่น่าเที่ยวนะคะ แล้วก็น่าลงทุนนะคะค่ะ
ถ้าได้ตำแหน่ง
หยกก็อยากจะดูในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนค่ะ ในเขตเทศบาลนครให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การขนส่งสาธารณะนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันเป็นแรงสนับสนุนนะคะผลักดันให้กลุ่มเพื่อเชียงใหม่นะคะ ที่อยากทำเพื่อเมืองเชียงใหม่จริงๆ ให้ได้มีโอกาสมาพัฒนาเมืองนะคะ
จาก
ไปตรงมาว่ามันจะมีไทม์ไลน์ในการเสร็จเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ อยากจะให้ส่วนไหนเข้ามาเร่งรัดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คงเป็นหน่วยที่ช่วยประสานงานนะคะ ให้เร่งรัดให้ทำถนนดีขึ้นนะคะ
พูดกับคนเชียงใหม่
แล้วก็ทีมเพื่อเชียงใหม่ค่ะมี อยากจะบอกว่าพวกเรานะคะรักประชาชนชาวเชียงใหม่ทุกคน แล้วก็อยากจะทำเพื่อเมืองเชียงใหม่จริงๆ เราขอโอกาสค่ะ ให้ได้เข้ามาทำงานเนาะแล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองค่ะ ให้ ไม่ว่าจะเป็นแค่ในจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าประเทศไทยนะคะ ก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้รู้ค่ะ ว่าเราสามารถทำงานได้จริงนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคไหน เราสามารถทำงานร่วมกับทุกพรรคได้นะคะค่ะ
มั่นใจนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยกยกทีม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  ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ได้เลยอ้าว
หนึ่ง มาเลยมาเลย
สวยที่สุด เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา